ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะขอทำคลิปตอบคำถามของน้องท่านนี้นะคะ เสิร์ฟเนื่องมาจากในคลิปที่พาทำคลิปขอบคุณลูกค้านะคะ แล้วน้องลินเนี่ยได้มาตั้งคำถามตรงนี้ว่าเอ่อน้องเนี่ยคือเป็นตา ขี้เกียจ นะคะในข้างขวาอยากให้พี่พาทำคลิปให้ ทีนี้พี่พาก็เลยว่าเอาเป็นว่าพี่พาจะทำคลิปอธิบายแบบหลวมๆให้นะคะ เพราะว่าคือพี่พาก็หนึ่งไม่รู้จักสองโปรไฟล์ไม่มีหน้าตาอะไรให้เห็นเลยสามไม่มีเบอร์สายตาหรือว่ากำลังสายตาค่าที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกเลยนะคะ แล้วพี่พาก็ไม่เห็นลักษณะลูกตาด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ไปตอบในคอมเมนต์เอ่อพี่ไปตอบคำถามหรือว่าไปพูดคุยในช่องขาเข้า น้องก็ไม่ตอบไม่อะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามองอีกแง่หนึ่งก็จะกลายเป็นว่าพี่ละเลยในคอมเมนต์หรือละเลยในคำถามนะคะ ค่ะพี่พาก็เลยว่ามาขอทำคลิปตรงนี้ตอบน้องเขาละกันนะคะ คือก่อนอื่นนะคะ พี่พาอยากจะทราบว่าเบอร์สายตาที่น้องใส่อยู่เนี่ยน้องใส่เบอร์สายตาอะไร แล้วก็ได้ไปวัดสายตาทุกปีไหมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเอาเป็นว่าขอพูดแบบหลวมๆกว้างๆนะคะ ถ้าสมมติว่าการมองเห็นเราเป็นลักษณะว่ากล้ามเนื้อตาขี้เกียจหรือว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ เอ่อจะขอดูว่า ลักษณะแว่นที่เราใส่อยู่เนี่ยเบอร์สายตามันตรงกับสายตาไหม อันนี้ข้อหนึ่งที่จะต้องเช็คนะคะ ลองป้องตาทีละข้างนะคะ ว่าแว่นที่เราใส่อยู่เนี่ยการมองเห็นตาสองข้างอ่ะมันเห็นชัดเท่ากันไหม ถ้ามันเห็นชัดไม่เท่ากัน ข้างใดข้างหนึ่งชัดกว่านะคะ อันนั้นน้อง น้องต้องไป เอ่อทำแว่นใหม่ หรือว่าไปวัดสายตาสายตาใหม่เพื่อที่จะให้แว่นเนี่ยได้ตรงกับสายตานะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแว่นที่ใส่อยู่เนี่ยเพิ่งไปทำมา แล้วก็เอ่อการมองเห็น ข้างใดข้างหนึ่งที่ชัดกว่า แต่ไม่ได้เหลื่อมล้ำจนถึงขนาดว่า ว่าอีกข้างหนึ่งมองไม่ชัดไปเลยหรือเบลอไปเลยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ใช้วิธีว่า เราไปหาซื้อพลาสเตอร์นะคะเอ่อมาปิด <coughs> ปิดตาหรือว่ามาปิดหาหาอะไรสักอย่างหนึ่งสำลีหรือทิชชู่ก็ได้ มาพันตามาพันตัวกรอบแว่นข้างที่ใช้ได้ ข้างที่เห็นได้ดีนะคะ แล้วก็เปิดตาข้างที่ น้องบอกว่า กล้ามเนื้อตาขี้เกียจ เอาข้างที่ขี้เกียจนั่นน่ะให้มันมาทำงานนะคะ อย่างน้อยที่สุดแรกๆเนี่ยสักวันหนึ่งสักเอ่อครั้งแรกเนี่ยอาจสักสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้ามีความรู้สึกว่าปวดกระบอกตาปวดตาแล้ว เว้นสักพักหนึ่งเปิดออกมาแล้วก็คือให้มันทำงานทั้งสองข้างอีก คือพยายามปิดตาข้างหนึ่งเอาข้างที่ขี้เกียจตาขี้เกียจนั่นออกมาใช้งาน มันเหมือนกับว่าคนที่ขี้เกียจเราจะต้องเอาไม้เคี่ยนมันให้มันออกไปทำงานให้มันออกไปทำงาน พอมันไปทำงานมากๆนานๆเข้าบ่อยๆเข้า มันก็จะเป็นนิสัยที่ว่าหน้าที่ของมันมันต้องทำอะไรนะคะ ค่ะ คือเบื้องต้นนี้ก็คือให้ใช้วิธีการแบบนี้หรือรักษาด้วยวิธีนี้การปิดตาทีละข้าง เทสดูว่าการมองเห็นตาสองข้างเหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนข้างไหนที่เรารู้ว่าตาขี้เกียจก็คือให้ฝึกในลักษณะแบบนี้ แต่คือตอนนี้คือพาพูดได้แค่นี้เพราะว่าพาไม่เห็นสภาพตานะคะว่าตาลักษณะหลุบเข้าหรือเหล่ออกหรืออะไรหรือเปล่า เป็นที่กล้ามเนื้อตาหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ลองฝึกใช้วิธีนี้จากประสบการณ์ที่พาฝึกกับเด็กนะคะ หรือกับผู้ใหญ่ หลายคนมามากแล้ว การพอฝึกวิธีนี้แล้วเนี่ยคือการมองเห็นหรือสภาพตามันจะดีขึ้น กล้ามเนื้อตามันสามารถที่จะแยกภาพได้ชัดเจนขึ้น จากภาพจากก่อนที่เคยที่เคยแยกภาพไม่ได้ การมองเห็นนี่คือด้อยด้อยค่าไป ด้อยพะด้อยด้อยเขาเรียกอะไรนะ การมองเห็นนี่คือด้อยด้อยไปนะคะ แต่ฝึกวิธีแบบนี้มันเหมือนเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อตาให้เขาขึ้นมาได้ทำงานนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าท่านใดที่มีอาการแบบนี้หรือมีสาเหตุแบบมีมีลักษณะตาแบบนี้ ลองทำแบบที่พาพานั่นดูนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะค่ะ แล้วก็ ฝากถามฝากถึงคุณลินด้วยว่าถ้าคุณลินมีปัญหาที่ไม่เข้าใจหรือว่าเอ่อไม่เข้าใจในคำในในทำคลิปอันนี้ให้ลองแวะกลับไปที่กล่องขาเข้านะคะ กล่องข้อความขาเข้านะคะ เอ่อเราไปคุยกันตรงนั้นก็ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ